เอาละครับผมนะสวัสดีทุกคนนะครับผมนะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mao โฟร์ เค Gamer ครับนะตอนนี้เนี่ยเรามาอยู่ในเกม Ni no Kuni Cross Worlds นะใน part ที่เออเท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้นะนะเอาเหอะนะครับผมนะเรามาพูดถึงระบบต่อไปกันดีกว่าครับผมในเกมเกมนี้นะระบบต่อไปที่เราจะพูดถึงกันเนี่ยนะคือระบบบันทึกนั่นเองนะครับผมนะระบบบันทึกเนี่ยมีมากมายหลากหลายระบบบันทึกมาดูกันความสำคัญของระบบบันทึกคืออะไรครับนะความสำคัญของระบบบันทึกเนี่ยคือระบบบันทึกเนี่ยมันจะให้ค่า ซี พี ครับผมบันทึกแรกคือบันทึกผลงานครับผมนะค่า ซี พี คืออะไรนี่คือเลเวลของผลงานนะยิ่งเลเวลเยอะครับผมนะมันก็ยิ่งค่า ซี พี เยอะค่า ซี พี คือพลังการต่อสู้นั่นเองเพราะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราต้องทำคืออะไรครับนี่เลยครับผมนะเขาบอกบอกอยู่เลยว่าสิ่งที่เราต้องทำนั้นคืออะไรบ้างนะเราก็ไปทำตามนี้นะแล้วเราก็จะได้ของที่เราต้องการก็คือของมาอัพสกีแล้วก็คะแนนเกียรติคะแนนผลงานนะครับผมมาอัพผลงานนั่นแหละนะซึ่งมันก็มีตั้งแต่หลายระบบนะตั้งแต่ระบบต่อสู้ระบบผจญภัยนะครับผมนะแค่ไปเคลียร์เนื้อเรื่องนะไปค้นพบอะไรต่างๆนะก็จะได้มานะครับผมนะระบบโซเชียลครับผมนะก็คือเป็นการช่วงใช้ไอเทมใช้ร้านค้าทำอาหารใช้งานใน Kingdom นะครับผมนะมีเพื่อนเยอะๆนะย้อมสีพวกนี้ก็จะได้มานะครับผมนะเพราะนั้นจริงๆเนี่ยถ้าใครอยาก ซี พี เร็วๆเนี่ยก็มาทำพวกผลงานพวกนี้ให้ได้เยอะๆนะครับผมนะมันก็จะได้ของไปอัพถูกไหมของไปอัพนะผมได้เงินมาครับผมนะสะสมของนะได้ไอเทมเขย่าต้นมงเขย่าต้นไม้นี่มันมีอะไรเนี่ยใช้หม้อผสมใช้น้ำยา เอช พี หนึ่งหมื่นเก้าพัน ชิ้นนี่มันกะให้ล่มจมกันเลยไง หนึ่งหมื่นเก้าพัน ชิ้นเนี่ยโยนเหรียญในลานน้ำพุห้าสิบครั้งอันนี้ไม่น่ายากครับน่าจะทำกันได้นะแต่ผมก็ยังไม่เคยไปโยนเนาะระบบเกมมันเยอะมากนะครับผมนะผมก็บอกไม่หมดจริงๆนะครับผมนะระบบพัฒนานี่ก็รับรางวัลได้ใช่ไหมรับรางวัลได้ซึ่งถ้าใครรับรางวัลคือรับรับทั้งหมดเลยก็ได้นะแบบไม่ได้ดูรางวัลเลยว่ารางวัลได้มายังไงนะมีระบบสมุดภาพครับผมสมุดภาพนี่คืออะไรครับสมุดภาพนี่มันก็คือระบบนะสำหรับอาวุธนั่นเองว่าอาวุธนี้แต่ละอันเนี่ยนะถ้าเราพัฒนาอาวุธนี้เนี่ยถึงหกดาวได้นะครับผมนะเราก็จะได้รางวัลมานะแต่การถึงหกดาวผมก็บอกไปแล้วนะเลเวลต้องเต็มสามสิบถูกไหมครับแล้วก็มีหินนะมาสำหรับการพัฒนาอาวุธเพราะนั้นเวลาที่แต่ละคนจะใช้ในการอัพให้มันถึงหกดาวแล้วก็ถ้าอัพหมดนี่ก็คือเอ่อเจ้าของเกมอาจจะต้องให้อะไรสักอย่างแก่คุณนะครับผมนะเป็นของสมนาคุณนะที่อุดหนุนเกมอย่างสูง นะก็จะเป็นอย่างนั้นไปนะก็จะมีอุปกรณ์ Imagine อัพถึงหกดาว นะ Imagine บางตัวก็เริ่มแต่สามดาวถูกไหมแต่มันก็อัพถึงหกดาวได้นะครับผม นะ skill นะรวบรวมเหล่า skill นะเพื่อมาเขาเรียกได้เนี่ยมันจะได้ตราผู้กุมอำนาจเนี่ยเดี๋ยวผมบอกอีกทีนะว่าตราพวกเนี้ย เอาไปทำอะไรกันนะครับผม นะเดี๋ยวจะบอกเด้อ นะ costume ครับรวบรวม costume มานะเราก็จะได้ตรามานะอันนี้คือตราชำระล้าง <laughs> เดี๋ยวบอก เดี๋ยวบอกนะมันทำอะไรได้ นะทั้งตราชำระล้างทั้งตราผู้กุมอำนาจนะครับผม เดี๋ยวมีบอกอย่างแน่นอนนะครับผมนะนั่นคือสมุดภาพนะ master ครับผมนะ master ก็นี่ก็มีบ่งบอกเหมือนกันว่าถ้าเรามีอาวุธขั้นไหนแล้วนะครับผมเราจะมาสะสมได้นะ Imagine ขั้นนะครับผมนะ skill นะเรา skill level up ต่างๆนะผมนะ ก็จะสามารถที่จะ มาขอพวกนี้ได้ซึ่งมันบวกค่าต่างๆด้วยนะครับผม นะมันบวกค่าต่างๆด้วยนะ บอกไว้เลยนะซึ่งถ้าเราอยากรู้มันได้มายังไงก็จะมีบอกนะว่าเออเราอยากได้ปากเป็ดนี้ทำยังไงนะก็คลิกที่แหล่งที่มาครับมันก็จะบ่งบอกว่าเออ มันก็ต้องสุ่มนะ นะหรือว่าต้องสร้างขึ้นมานะถ้าอยากได้แล้วก็นะก็ไปสิหม้อเสี่ยงโชคเนี่ย คุณก็จะได้อีโมจิมานะ นะแต่ว่า คุณจะได้หรือเปล่านะเพราะหม้อเสี่ยงโชคผมเนี่ยก็เกลือพอกัน เอาละนี่คือหินวิญญาณ monster นะครับผมนะบันทึกการผจญภัยตัวนี้ หินวิญญาณ monster จะได้จากไหนครับจะได้จาก monster นี่แหละนะตีตีไปเดี๋ยวมันก็จะตกลงมาจาก monster ครับผมนะ ซึ่งมันก็ต้องใช้เยอะมากๆเลยครับผมนะซึ่งจะเพิ่มแต่ละดาวนะซึ่งแต่ละดาวเนี่ยก็จะเพิ่มค่าพลังต่อสู้ให้เราด้วยแล้วก็มี quest นะครับผมนะ ถ้าบรรลุนะในแผนที่นั้นๆกี่ดาวจะได้ของอะไรนะครับผมนะก็จะบ่งบอกอยู่แต่การตี ตีให้ได้มานี่ก็คาดการณ์ว่าตีหมดแผนที่กันเลยทีเดียวนะ กว่าจะได้มานะครับผมของพื้นเมืองก็เหมือนกันนะกว่าจะตกมาสักชิ้นหนึ่งเนี่ย ยากแสนยากนะครับผมนะแต่บางชิ้นเนี่ยก็ต้องไปล่าบอสฟิลนะบางชิ้นก็ต้องไปล่าบอสโลก นะครับผมนะจะได้มานะครับผมนะ ดีไม่ดีจะได้มาสักอันนึงเนี่ยเราก็ต้องมานั่งพะวงอีกว่าจะเอาไปแลกกับแม่ค้าพเนจรดีไหมนะ เพื่อมันจะขึ้นของมาให้แลกนะครับผมนะนั่นก็คือเหล่าบันทึกทั้งหลายซึ่งพวกนี้เนี่ย เป็นสิ่งที่ทำง่ายที่สุดในเกมแหละ ในการเพิ่มค่า ซี พี เนี่ยนะมันทำง่ายมากก็คือบางทีเล่นๆไปเดี๋ยวมันก็เพิ่มขึ้นมาให้เองนะครับผม นะไปดูเกมการพัฒนาครับผมพัฒนาเนี่ยพัฒนามีตั้งแต่ดวงดาวแห่งใจอันนี้ยังไม่ถึง นะตัวใหม่ผมยังไม่ถึงนะสาวน้อยเวทมนต์ของผม ยังไม่สามารถไปถึงได้นะผมก็ยังอธิบายไม่ได้นะครับผมนะแต่ไปดูปริศนาเตโตรกันก่อนนะปริศนาเตโตรก็คือเตอร์ติสนะเอามาให้ทำรูปประกอบนะซึ่งผมก็ยังไม่แน่ใจนะซึ่งถ้าประกอบเสร็จเนี่ยมันก็จะได้ค่าพลังมาด้านซ้ายตัวนี้นะครับผมนะมันได้ค่าพลังมาแต่ผมก็ยังไม่แน่ใจว่า มันจะติดตั้งได้เฉพาะสีที่กำหนดไว้นะครับผมนะแต่ถ้าติดตั้งสีเดียวกันมันจะได้ค่าดีหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับผมค่าพลังพวกนี้มันก็จะมีค่าต่างๆซึ่งเราก็ต้องมานั่งเรียงครับมานั่งหมุนดูว่าเออ มันจะไว้อย่างนี้ นะหรือว่าจะไว้อย่างนี้ จะไว้ยังไงมันจะดีกว่ากันนะ จะเอาอะไรมาใส่มันถึงจะได้รูปร่างครบสมบูรณ์ถ้ารูปร่างครบสมบูรณ์เนี่ยมันก็จะได้ค่าพลังเยอะมากนะครับผมนะ มันจะได้ค่าพลังเยอะมากแต่ ถ้ารูปร่างไม่ครบก็อย่าเป็นสภาพแบบผมนี่แหละครับถ้ารูปร่างครบเนี่ย เนี่ยก็ขึ้นถึง สองพัน นะครับผมนะก็ต้องบอกเลยว่าได้เยอะมากนะครับผมนะถ้าอยากได้เยอะกว่านี้ทำยังไงครับ รวมสิครับ รวมเหล่าตัวต่อเตอร์ติสทั้งหลายเข้าด้วยกันแต่การรวมก็ต้องใช้ระดับเดียวกันและก็สีเดียวกันด้วยอย่างเช่นถ้าผมอยากรวมได้ระดับหนึ่งเป็นระดับสองเนี่ยมันก็ต้องใช้สีเดียวกันที่ระดับเดียวกัน นะอย่างเช่นผมมีสีแดงนะ ระดับหนึ่งเนี่ยที่สี่ตัวเนี่ยผมก็ยังรวมไม่ได้นะเนื่องจากมันต้องใช้ห้า เนี่ยไปดูฟูเนียนำโชคกันหน่อย ฟูเนียนำโชคก็จะมีเลเวลครับถึงแม้ค่าพลังต่อสู้มันจะให้ไม่เยอะนะต่อหนึ่งเลเวลนะครับผมนะแต่เลเวลคาดการเนี่ยเลเวลแต่ละคนเนี่ยจะต้องเยอะมหาศาลอย่างแน่นอนนะเพราะว่ามันใช้ Clover สี่ แฉกในการอัพเลเวล Clover สี่แฉกมาจากไหนครับผมนะแหล่งที่มาของ Clover สี่แฉกนั้นมาจากทุกที่ ที่เราจะต้องเล่น ที่เราจะต้องอัพขั้นนะเพราะว่าใบ Clover สี่แฉกนั้น มันก็ได้มาจากของที่เราอัพขั้นแล้วมันแตก มันพัง นะมันอัพไม่สำเร็จ มันก็ได้ใบ Clover สี่แฉกตัวนี้ นะครับผมนะมาเป็นของปลอบใจ เพราะฉะนั้นแล้วยิ่งใครมีเลเวลฟูเนียนำโชคเยอะๆนั่นหมายความว่าคุณก็เกลือจริงๆครับผมนะได้มาแต่เกลือนะครับ นะคุณเป็นคนที่โชคร้ายมากๆนะครับผมนะอย่างเช่นผมเนี่ยเลเวลสามสิบสามแล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นก็คิดดูว่าเกลือกันขนาดไหนนะครับนะเนื่องจากแตกทีนึงเนี่ยมันก็ได้ใบ clover อาจจะแค่ใบเดียวนะครับผมนะอันนี้ผมต้องใช้ถึงหกใบแล้วนะ เพราะฉะนั้นก็ต้องบอกเลยว่าสภาพคือเกลือมากๆเอาล่ะนั้นผมข้ามทุกอย่างไปพูดถึงร้านค้ากันก่อนดีกว่า นะน่าจะเป็นสิ่งที่พูดได้เร็วที่สุดแล้วมาดูกันบ้างร้านค้ามีอะไรครับ ร้านค้าก็คือสิ่งที่เราไม่อยากเกลือไม่จำเป็นนะครับร้านค้าก็เกลือได้นะ นะสิ่งที่เราอยากให้ไวที่สุดนะไม่อยากเสียเวลาชีวิตกับเกมเกมนี้ สิ่งที่เราทำคือทำอะไรครับซื้อมาสิครับนะมีเงินครับผมนะเขาเรียกว่าใช้เงินแก้ปัญหาให้เป็นประโยชน์นะซื้อมันเข้าไปนะอยากได้อะไรก็ซื้อครับ นะอยากได้ชุดก็ซื้อนะมันจะสักเท่าไหร่กันเชียวถ้าคุณมีตังค์พอนะ ถ้าคุณรวยพอแล้วก็เราขอแนะนำให้คุณนะอย่าเอาเวลาไปเสียกับมันครับใช้เงินแลกกับเวลา นะครับผมเพราะฉะนั้นก็ซื้อกันเข้าไป นะในการร้านค้าแห่งนี้ นั่นก็คือร้านค้านะครับผมนะ อันต่อไปคือหน้าระบบสุ่มนะหรือว่าหน้าระบบเรียกนั่นแหละหน้าระบบสุ่มตัวนี้ก็คือสุ่มกาชานั่นเองนะเพราะฉะนั้นแล้วเราก็มันจะมีกิจกรรมมาเสมอทุกสัปดาห์ เออนะ Imagine กับเรานะครับผมนะว่าจะให้ Imagine อะไรนะโอ้โหมันก็นี่โชว์มา Imagine อย่างเท่นะครับผมนะแต่กว่าจะสุ่มได้ทีนี่ก็ ไม่รู้กินเกลือแทนน้ำตาลไปหรือยังนะครับผม นะ สำหรับเกมเกมนี้เนี่ยอ่ะมาดูกันนี่ไข่ Imagine นะครับผมตอนสุ่มออกมาเนี่ยสีต่างกันมันจะได้ดาวต่างกันนะครับผม นะสีอ่อนที่สุดคือหนึ่งดาวครับสีเข้มขึ้นมานิดนึงคือสองดาว นะแต่เริ่มเนี่ยมันเริ่มได้แต่สองดาวนั่นหมายความว่าสีฟ้าอย่างนี้อ่อนๆอย่างนี้ นะไข่โผล่มาสีฟ้าอย่างนี้รู้เลยครับผม Imagine ที่ออกมาสองดาวแน่นอน ถ้าสามดาวจะต้องเป็นไข่ทอง ไข่ทองจะออกมาสามดาวนะครับผม นะแต่ถ้าเทพจริงต้องออกมาเป็นสีนี้ สีอวกาศนะสีฟ้าเปล่งแสงประกายงดงาม สิ่งที่นักเสี่ยงโชคอยากได้กันนักหนา นั่นก็คือ Imagine สี่ดาวที่จะออกไข่ตัวนี้ แต่คุณก็ต้องรอลุ้นอีกทีว่า Imagine สี่ดาวคุณเนี่ยจะเป็นความเท่ แบบที่เขาโฆษณาไว้หรือเปล่าหรือจะเป็นสี่ดาวที่เคยได้มาแล้วเอามาอัพขั้นเฉยๆ ก็ต้องมารอลุ้นกัน นะเช่นเดียวกับกล่องอุปกรณ์ที่ใช้สุ่มนะครับผมกล่องอุปกรณ์ลูกเต๋าที่ออกมานั้น มันก็จะออกมาแต่สองดาวถึงสี่ดาวถ้าได้สี่ดาวแล้วก็คุณจะเหมือนกับ นะเปิดกล่องจักรวาลนะจะมี cutscene ออกมาให้ดูยาวๆ นั่นแหละคุณจะเปิดกล่องสี่ดาวได้คุณจะได้อาวุธสี่ดาวหรือเปล่า ก็ต้องไปลุ้นกันอีกที ว่าคุณอาจจะเปิดกล่องสี่ดาวแต่คุณอาจจะได้เครื่องประดับมาก็ได้ใครจะไปรู้ Imagine นะหน้าเดียวกับกิจกรรมนั่นแหละนะครับผมนะเหมือนกัน นะแต่กิจกรรมเนี่ยมันมีสัปดาห์หนึ่งถูกไหม นะการสะสมของมันเนี่ยก็คือสัปดาห์หนึ่งมันก็จะ คัดออกไป นะแต่ Imagine หน้านี้ครับผมนะมันก็จะสะสมตลอดไป นะตั้งแต่คุณเริ่มเปิดมานะครับผมนะถ้าคุณไม่ได้หวัง นะว่าจะเปิดมาได้ Imagine ขั้นเทพอย่างเท่อย่างนี้ นะแต่คุณแค่หวังให้มันสะสมไปจนเปิดได้สี่ดาว นะคุณก็มาสะสุ่มในหน้านี้นะครับผม นะสุ่ม costume นะ costume ก็มีการสุ่มเช่นเดียวกันนะบาง costume เนี่ยก็ต้องสร้างนะแต่การสร้างมันก็ยากเหลือแหล่ การสร้าง costume มันก็ยากเหลือเกินกว่าเราจะสะสมได้เวทมนต์ กว่าจะสะสมช้อน มันก็ยากครับผมนะเพราะฉะนั้นการสุ่มเป็นวิธีที่ง่ายที่สุดนะในการ ได้ costume นะครับผมนะนั่นคือการสุ่มครับนะแต่สิ่งที่เราจะใช้กันบ่อยๆนะมันก็คือการแลกเปลี่ยนเหรียญตราครับผม นะการแลกครับผมนะอันแรกอันแรกคือ Asterite นะ Asterite นะครับผมใช้ในการแลกของพวกนี้ นะอันที่สองคือร้านแต้มต้นอ่อนนะ คือในป่าอิมาเจนนะอย่างที่ผมเคยไปเราปลูกใช่ไหมมะเขือเทศข้าวโพดแอปเปิล เราก็ใช้มะเขือเทศข้าวโพดแอปเปิลนี่แหละนะมาซื้อนะมาแลกเปลี่ยนในนี้นะครับผมนะเพื่อเอาของที่เราต้องการ ของที่เราต้องการคืออะไรครับนะส่วนใหญ่ของที่เราต้องการคือ Garden Care ตัวนี้ครับนะ อุปกรณ์ Garden Care ตัวนี้ครับผมนะเป็นสิ่งที่ดีอย่างเหลือล้นเพราะว่ามันสามารถทำให้พืชเรา โตได้ชั่วพริบตานั่นหมายความว่า เราจะกลายเป็นกรรมกรในชั่วพริบตานั่นเองนะใช้ปุ๊บเป็นกรรมกรปั๊บเลยทีเดียว ศัตรูอยู่ดีๆนะพอเข้าสวนมาใช้ปุ๊บนึกกลายเป็น Ni no Kuni farmer เลยทีเดียวเพราะฉะนั้นที่ตรงนี้นั้นนะก็มาเชิญกันสนุกสนานในการจัดฟาร์มให้เต็มที่ นะสำหรับคนที่ชอบผ่อนคลาย ใน Ni no Kuni Cross Worlds แห่งนี้ ตราผู้คุมอำนาจครับผม นะที่ผมเคยบอกไปว่าตาแดงๆตัวนี้นะที่ได้จากแหล่งที่มาพวกสมุดภาพ skill กิจกรรมรายสัปดาห์หรือไม่ว่าจะเป็นการ นะสู้กับ field boss และได้มานะหรือจะเป็น quest ล่าค่าหัวก็ตามนะสิ่งที่สำคัญในเกมนี้ ที่นี่คืออะไรครับสมุด skill ไงครับผม นะสิ่งที่สำคัญ นะทุกคนบอกว่าไม่ใช่นั่นคือชุดต่างหาก ตั้งหมื่นหนึ่งเห็นไหมมันต้องสำคัญสี่ชุดนี้ มันขั้นเทพขนาดไหนกันเชียว นะก็แค่ชุด costume เท่านั้นเอง นะตั้งชั้งหมื่นหนึ่งเนี่ยนะสิ่งที่สำคัญก็คือระบบ skill นะหนังสือ skill นะครับผมนะ ที่มันจะมีให้ซื้อต่อสัปดาห์นะครับผมนะแต่นั่นหมายความว่าคุณจะได้เหรียญตรามาพอจะซื้อหรือเปล่านั่นก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับผมนะสิ่งที่คุณจะต้องทำคืออะไรครับสิ่งที่คุณต้องทำคือต้องเปิดครับผม เปิดสิ ว่า เวททำอะไรได้บ้างนะครับผมนะถ้าเวทดีคุณก็เตรียมตัวซื้อได้นะครับผมนะถ้าอยากได้เวทดีสุดๆนะ หรือที่แพงๆก็อาจจะต้องเก็บสะสมกันสักนิดหนึ่ง เพื่อให้ได้เวทดีหรือว่าคุณจะแลกว่าเวทอ่อนๆแต่ว่าเลเวลเยอะๆอย่างไรดีก็ต้องลองไปคิดกันดู นะตราชำระล้างล่ะ ตราชำระล้างนี่เราสามารถแลกเปลี่ยนได้ครับช้อนที่เอาไปผลิต costume มา ใช้ตั้งสี่ร้อยเนี่ยหรือยาย้อมสีดีอยากเปลี่ยนสีชุดอะนะครับผมนะเส้นไหมดีหรือเปล่า นะเอาเส้นไหมดีไหมหรือว่าเราจะเพิ่มเพิ่มช่องกระเป๋าดี นะอีกตัวที่สำคัญคือเครื่องมือสกัดครับอย่างที่ผมบอกไปใช่ไหมอุปกรณ์มันสามารถใส่อัญมณีได้ครับ แต่การเอาอัญมณีออกเนี่ยก็ต้องใช้เครื่องมือสกัดในการเอาออกมานะเพราะฉะนั้นเครื่องมือสกัดนี่คือส่วนสำคัญในการเอาอัญมณีออกในสิ่งที่เราไม่ต้องการหรือว่าเราจะแลกเปลี่ยนมันนะเป็นหิน สำหรับ ตี บวกอาวุธ นะการเพิ่มดาวอาวุธนั้น การเพิ่มเขาเรียกนะตีบวกอาวุธนั้น จะต้องใช้หินพวกนี้ครับตั้งแต่เลเวลสิบขึ้นไป นะตั้งแต่เลเวลสิบขึ้นไปเนี่ยต้องใช้หินตีบวกอาวุธระดับกลางพวกนี้นะครับผม นะและยี่สิบเอ็ดขึ้นไปนะก็ต้องใช้หินระดับสูงในการตีบวกหินเสริมพลัง นะและตราเกียรติยศล่ะตราเกียรติยศ ก็จะแลกได้พวกนี้ครับผมนะ ถ้าคุณสะสมครบ สี่พัน ตอนนี้บ่งบอกเลยว่าคุณสามารถแลกสัตว์ขี่ตัวใหม่ได้คือ Wing Glider สัตว์ตัวนี้คุณสามารถแลกมันได้เลยนะครับผม และมีน้ำมันเครื่องสำหรับอัพ Wing Glider ซะด้วย อ่าอันนี้คือไม้ขนแมวนะเอาไว้อัพแมวอย่างเดียวนะครับผมนะตราเกียรติยศนะได้จากไหนครับผมนะได้จากสนามฝึกลานต่อสู้ลาน พี วี พี ลานประลองอีบานเจน คุณก็เข้าไปประลองสิครับ รออะไร นะนั่นก็คือเหล่าตราเกียรติยศทั้งหลายนะซึ่งมันก็สามารถแลกหินตีบวกได้เหมือนกันผมนะนั่นก็คือ เหล่าร้านค้านะครับผมนะในเกมเกมนี้นะครับผมนะเพราะนั้นเราก็ได้รู้ไปแล้วนะครับผมนะในเรื่องของบันทึกต่างๆนะครับผมนะที่เราสามารถไปทำสิ่งต่างๆมากมายนะในโลก Ni no Kuni ได้นะครับผมมาเพื่อมาแลกกับ ของรางวัลนะแล้วก็ความสามารถในการต่อสู้ที่แข็งแกร่งยิ่งขึ้น นะและก็เหล่าร้านค้าที่เราสามารถเอาเงินจริงมาแลกกับเวลาที่เราลงทุนไป นะสำหรับเกมนี้ Ni no Kuni Cross Worlds แห่งนี้นะครับผมนะนั่นแหละคือสิ่งทั้งหมดที่ผมจะมาพูดในคลิปคลิปนี้ นะสำหรับผม Mao โฟร์ เค Gamer แล้วก็ต้องขอบอกลาทุกคนนะครับผมนะอย่าลืมครับถ้าคุณไม่อยากเสียเวลาในเกมเกมนี้คุณสามารถเอาเงินจริงมาแลกเวลาได้เด้อ นะงั้นผมขอต้องลาไปก่อนครับใน Ni no Kuni Cross Worlds นะขอลาทุกคนไปก่อนครับผมสวัสดีครับ